สวัสดีครับนี่เป็น อี พี สองนะครับผมเราอยู่ที่วัด วัดถ้ำสมบัตินะครับผม นี่ อ่ามีเสียงเพลงมาซะแล้วโอ้ยเนาะรถอะไรรถหาเสียงเลยเนี่ย เดี๋ยวเรามากราบพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะสร้างไว้สวยมากเลย นะครับวันนี้ก็มี คุณแม่นะครับผมในหมู่บ้านพามานะครับ สรุปแล้วคือใครยังไม่ดูคลิปที่แล้วนะครับผมกลับไปดูนะวัดนี้ยังไม่ร้างนะครับทุกคน อืม
ข้าวของเก
อืม สร้างไว้อย่างสวยเลยครับ พระพุทธเจ้าห้าพระองค์สร้างประมาณปีไหนนะครับเนี่ย เขียนไว้ไหม ตอน อันนี้เป็นรอยพุทธบาทจำลอง นะครับ
ยายแดงจำได้ไหม
ครับ อ๋อเป็นทองสำริด
อะไรอยู่นะ
ครับ
หัวหาย
เดี๋ยว
ก็เลยเอาลงไปข้างล่าง
อ๋อ อ๋อตอนแรกอยู่ข้างบน
บนไว้ชลาก่อน
แล้วข้างบนเหลือไหมครับเนี่ย
เอาไว้นี่เนี่ย
อ๋อ ย้ายลงมาแล้ว แล้วข้างบนแล้วข้างบนเหลืออะไรครับทีนี้ ข้างบนเหลืออะไรไหมครับทีนี้
แล้วก็ตรงนี้มีพระนอน ตรงนี้มีพระนอน
โอ้มาแล้วพอดี
แล้วก็มีพระศรี
อืมพอดีเราไปเจอหลวงพี่พอดีเลย
อ่ะจะดูหลวงพี่ก่อนเลยคุณหลวงพี่เลย
อ่าคุยหลวงพี่ก่อนเลย เออสัมภาษณ์หลวงพี่เลย เออ ไปโอเค เดี๋ยวเราไปข้างล่างโอ้โหขนาดเดินแค่นี้เหนื่อยแล้วตรงนั้นจะไม่
แล้วก็ได้เป็นร้อยพันเลย
โอ้โห ไป
เด็กน้อยลูกชาย
ขออนุญาตเลยนะครับน่าจะประมาณสักห้านาทีแปดนาทีครับผม ตอนนี้ผมก็ได้เข้ามาเจอหลวงพี่แล้วนะครับผมขออนุญาตเรียกหลวงพี่แล้วกันเห็นว่าหลวงพี่อายุยังไม่เยอะสี่สิบนะครับผมอ่ะก็เมื่อวันนั้นนะครับผมก็ต้องบอกอีกครั้งหนึ่งนะผมว่าจอนนี่นะครับผมเข้าใจผิดว่าเป็นวัดร้างที่ผม ตัดสินใจมาอีกครั้งหนึ่งก็เห็นคอมเมนต์นะครับผมของ เอฟ ซี นี่แหละประมาณสัก สี่ห้า คนนะครับผมบอกว่าวัดนี้ยังไม่ได้ร้างนะว่าอย่างนี้แต่ด้วยความว่าเรา เราไปดูในข่าวเขาก็เขียนว่า วัดถ้ำสมบัติอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งมันเป็นชื่อเดียวกันกับที่อยู่ข้างในใช่ไหมครับ
ไม่คนละถ้าชื่อนะชื่อเดียวกันแต่ว่าวัดนะมันอยู่ข้างล่าง
คล้ายๆกัน อืม
วัดอยู่ข้างล่างเมื่อก่อนมันก็มี สำนักปฏิบัติธรรม
ครับ
เพื่อนก็ก็ขึ้นไปตั้งแหละ เป็นสำนักปฏิบัติธรรม เขาใช้ชื่อว่าตอนนั้นถ้ำวัดสำนักปฏิบัติธรรมถ้ำฤาษีสมบัติ
อ่าถ้ำฤาษีสมบัติแต่ว่าเขาเขียนป้ายข้างหน้าเนี่ยเป็นเป็นวัดเลยด้วยเนาะเป็นวัด
อ่า อืม
วัดอ่าอ่าถ้ำฤาษีสมบัติ
ใช่
ผมก็เพิ่งมา มาเอ๊ะตอนตอนเห็นป้ายนี่แหละครับอ๋อเป็นเป็นเป็นคนละวัดจริงๆเป็นคนละที่แต่จริงๆอ่ะคือมันเรียกเนี่ยเป็นเรียกไปอาจจะมาวัดติดปากเนาะก็เลยเรียกวัดนะครับผมที่จริงแล้วเป็นสถานปฏิบัติธรรมเนาะ
ใช่เป็นสถานปฏิบัติธรรม
เนาะหลวงพี่ อืมทีนี้ตอนนี้เนี่ยวัดนี้นี่อยู่กันกี่รูปนะครับ
ตอนนี้เหลืออยู่รูปเดียว
เหลืออยู่รูปเดียว
อ่าเหลืออยู่รูปเดียว
ปกติอยู่กี่รูปนะฮะหรือหรือว่ารูปเดียว
ปกติก็รูปเดียว ก็บางปีก็แล้วแต่ถ้ามีพระมาขอจำพรรษาด้วยก็รับ
อ๋อ
ก็รับ
ครับ ปกติมีนักท่องเที่ยวมาไหมฮะเห็นว่ามันมีอะไรอยู่ข้างบนนะฮะ
ก็มีหลวงพ่อใหญ่หลวงพ่อใหญ่แล้วก็ มีวิหารพระนอนนะก่อนถึงหลวงพ่อใหญ่ก็จะเป็นวิหารพระนอนปางสายญาติ
วิหารพระนอน อ๋อ
อืมซึ่งก็พระ ก็สร้างมามานานแล้วนะก็น่าจะเป็นร้อยปี
โอ้เป็นร้อยปีเลย
ใช่เป็นร้อยปีแต่จริงๆก็วัดวัดก็ไม่ได้ตั้งอยู่ตรงนี้ ถ้าโยมตอนโยมขึ้นมาโยมเห็นต้นโพคู่ใช่ไหม
อ่าครับ
อยู่ฝั่งฝั่งหนึ่งอยู่นอกวัดฝั่งหนึ่งอยู่ในวัด
อ่าครับ
เมื่อก่อนวัดอยู่ข้างล่างอยู่ตรงนั้นเนี่ยตรงต้นโพ
อ๋อ
แล้วคราวนี้ ในช่วงสมัยสงครามโลกเนี่ยเขาก็เลย ทำถนนทำถนนผ่ากลางวัด เพื่อที่จะขึ้นไปบนถ้ำ นะขึ้นไปบนถ้ำ
สมัยจอมพลป
ใช่
อืมครับ
คราวนี้ก็เลยต้องย้ายย้ายวัดข้ามมาฝั่งนี้ ย้ายวัดข้ามมาฝั่งนี้ แล้วก็ทำมาเรื่อยๆจน จนมาอยู่ตรงนี้
อ๋อ
อืม
แล้วก็ตั้งชื่อว่าวัดถ้ำสมบัติ
ใช่
เพราะว่ามีสมบัติมาสมัยนั้นที่จอมพลปเอามา
ใช่ ชื่อเพิ่งเปลี่ยนตอนปีสี่สาม ทำประชาคมกัน ทำประชาคมกันตอน ปีสี่สามถ้าจำไม่ผิดนะมันมีมันมันมีเอกสารอยู่
อ๋อแสดงว่าก่อนหน้านี้ไม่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 ได้ชื่อนี้แต่มาเปลี่ยนภายหลัง
ไม่ได้ชื่อ มาเปลี่ยนภายหลังชื่อเดิมชื่อวัดน้ำหลุม
อ๋อ
ชื่อเดิมจริงๆอ่ะวัดน้ำหลุมเพราะว่าสมัยก่อนน่ะ <coughs> วัดเนี่ยจะไม่สร้างไกลน้ำจะสร้างอยู่ใกล้น้ำเมื่อก่อนมันจะมีตาน้ำผุด มันจะมีตาน้ำอยู่ตรงอ่าตรงคลองอ่ะ
ครับ
มันจะมีตาน้ำอยู่
ก็คือน้ำมันแบบผุดขึ้นมา
นะใช่เขาเรียกว่าบ้านบ้านน้ำหลุม
อ๋อ
บ้านเรียกบ้านน้ำหลุมแล้วคราวนี้มี ประชาคมตั้งชื่อหมู่บ้านใหม่ หรือไงในปีนั้นนะ ตอนนั้นก็ยังยังไม่เกิดหรอกตอนนั้นแต่มันมีเอกสารอยู่
ครับ
มีเอกสารการประชาคมอยู่
อ๋อ ก็คือสรุปว่าวัดนี้ก็คือถูกต้องตามกฎหมายเนาะมีโฉนดมีอะไรเรียบร้อยมีบ้านเลขที่
ใช่ถูกต้อง มีมี มีมีบ้านเลขที่บ้านเลขที่หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
เออ เออเห็นคุณแม่บอกอยู่ว่ามีบ้านเลขที่ด้วย
ใช่ อ่ามีบ้านเลขที่ ก็ปกติก็จะ ไม่ไม่ค่อยได้อยู่หรอกไม่ค่อยได้อยู่วัดเพราะช่วงนี้มันเป็นช่วงที่เขาทำบุญ
อืม
ช่วงทำบุญเมมกรามกรากุมภาแล้วก็เมษา เป็นช่วงทำบุญ
แล้วทีนี้ทางวัดเนี่ยจะมีงานอีกทีหนึ่งประมาณเดือนไหนนะครับ ที่จะมีงานเกี่ยวกับงานวัดเนี่ยครับ
งานก็ งานวัด
มีไหม
ไม่มีนะส่วนใหญ่ก็จะ
ไม่มี
กฐินทีเดียว
อ๋อ
กฐินทีเดียวหรือแม้นก็อาจจะมีงานกวนข้าวทิพย์ตอนออกพรรษา
อืม
ตอนนี้จะไม่ไม่ค่อยจัดงานหรอกเพราะว่ามัน จะไปรบกวนโยมเยอะเกินไปเพราะว่าตำบลเนี้ยมันมีสี่วัด หนึ่งหนึ่งสำนักวัด วัดธรรมสมบัติวัดโพเย็นวัดนนทองวัดทันทิพย์ สี่วัดหนึ่งสำนัก
อ๋อครับ
วัดมันเยอะก็เลยไม่อยากจัดงานมาก
อืม วัดเยอะแต่ว่าคนในหมู่บ้านก็ไม่ได้เยอะมันน้อยหลังคาเรือน
ใช่ เป็นหมู่บ้านนี้
มันไม่ได้มันไม่ใช่หมู่บ้านใหญ่มากใช่ไหม
ร้อยร้อยหลังคา
อ๋อร้อยหลังคา
เดี๋ยวนี้น่าจะเหลืออยู่แค่เจ็ดสิบ
อ๋อ
เขาก็ไปสร้างฐานะที่อื่นกันหมด
ก็เป็นหมู่บ้านที่ไม่ใหญ่ อ๋อ เอ่อแล้ว
ถามอะไรอีกไหม
เมื่อกี้ว่าจะว่าอะไรนะลืมแล้วทีนี้เดี๋ยว
อืม
stop ไปก่อน ลืม โอเคนึกได้แล้วว่าจะถามว่าแล้วข้างบนนี่มีรอยพระพุทธบาทไหมหรือว่าเอาลงมาที่ ด้านล่างแล้วเห็นว่ามีรอยพระพุทธบาทอะไรอย่างเงี้ย
รอยพระพุทธบาทเนี่ย เป็นรอยพระพุทธบาท จำลอง อยู่บนยอดอยู่บนวิหารไง
อ่าครับ อยู่ข้างบนก็ยังมีอยู่ใช่ไหมตอนนี้
อ่าอยู่ข้างบนมันเป็นรอยอ่าปูนปั้น
อ๋อ
<coughs> ปูนปั้น แต่ถ้าเป็นรอยอยู่บนวิหารนี่เป็นรอยที่ ผู้เฒ่าผู้แก่เขาเล่าให้ฟังนะว่าเป็น เป็นสนมของรัชกาลที่ห้า นะเขาว่านะ
อ่าครับผมครับผม
เขาว่า เขาว่าเราก็ว่าตามเขาว่าแหละจริงเท็จประการใดเราก็มันไม่มีมันไม่มีข้อมูลเป็น ลายลักษณ์อักษรนะแต่เขาว่าเพราะว่า ปีหนึ่งห้าเนี่ย ปู่พิมพ์เนี่ย ตอนนั้นแกอายุประมาณสิบสิบเจ็ดปี ท่านบอกว่าเอาเกวียนเนี่ยไปรับอยู่ที่ตรงสี่แยกบุญน้ำเต้าตรงหน้าหลักเมืองอะนะ
ครับ
มาแล้วเข้ามา ปีปีหนึ่ง ปีหนึ่งห้า ประมาณนั้น
สองห้าหนึ่งห้า
อ่าประมาณนั้น
อ๋อ
เอามาสั่งหล่อสั่งหล่อถวายอาจจะถวายมาตามวัดที่ติดถนนก็ได้เพราะว่าบาง อย่างวัดวัดอ่าโพเย็นเนี่ยก็ยังมียังเห็นอยู่
อ๋อ อ๋อก็มี
อาจจะสั่งทำมาถวายตามวัดข้างทางอะไรเงี้ยตามที่อยู่ติดทางอ่ะ
ครับ
แต่ถ้าพูดถึงรอยพระบาทเนี่ย มันจะมีอยู่หลังถ้ำ รอยพระบาท อยู่หลังถ้ำใช่อยู่หลัง
อยู่หลังถ้ำ ข้างบนก็มีถ้ำเหมือนกัน
อ่าอยู่อยู่ข้างหลังถ้ำถ้ำไอ้ถ้ำสมบัติ
อ๋อถ้ำฤาษีสมบัติใช่ไหมครับ
อ่าถ้ำสมบัติ
ข้างหลังก็คือมันจะมีถนนเข้าไปใช่ไหมครับ
อ่าอยู่อยู่ ต้องเดิน เดินขึ้นอ้อมไปหลังถ้ำ
เดินขึ้นอ้อมไปหลังถ้ำ
มันจะมีรอยรอยพระบาทอยู่หลังถ้ำ
อ๋อ
แต่ถามว่ามีเยอะเยอะไหมมีเยอะมีรอยพระบาทมีเยอะแต่ว่ายังเขาไม่เปิด ไม่เปิดแต่มันอยู่สูงอยู่บนยอดเขาเดินไม่ไหวหรอก
อ๋อ อ๋อน่าจะปิดไว้อย่างนี้ใช่ไหม
อืม
แล้วเจ้าอาวาสเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณกี่รูปครับตั้งแต่เปลี่ยนถ่ายมาจนถึงปัจจุบันนะครับ
อ่า
ของวัดนี้
หลวงพี่เป็นองค์ที่สี่
โอ้เพิ่งสี่ รูปเอง
หลวงพี่เป็นองค์ที่สี่
อ๋อก็ถือว่า
องค์แรก องค์แรกหลวง หลวงตา หลวงตาจง หลวงตาจงอาจารย์วิลละอาจารย์มหา แล้วก็มาหลวงพี่องค์ที่สี่
อ๋อก็ถือว่าไม่เยอะ อืมสี่องค์เอง
องค์ที่สี่แต่ก่อนหน้านั้นมันยังไม่ไม่ไม่เป็นวัดไงเป็นแค่ ที่พักสงฆ์
อ๋อ
เป็นแค่ที่พักสงฆ์ก่อนนู้นน่ะมันเป็นแค่ที่พักสงฆ์ก็มีกุฏิอยู่แค่อยู่ตรงศาลาเมื่อก่อนมันจะอยู่ต้นลำไย
ครับ
ตรงตรงลานข้างล่างมันจะมีต้นลำไยต้นใหญ่อยู่ต้นนึง
ครับ
ตรงนั้นจะเป็น ศาลา หลังเก่า นะแล้วก็ตรงมาสร้างตรงนี้ก็ต้อง ที่มันเป็นจริงๆมันเป็นร่องเขาตรงนี้ <coughs> ศาลาเนี่ยตรงศาลาเนี่ย โยมเห็นศาลาตรงนู้นมันจะเป็นร่องเขาถมร่องเขา
ครับ
เพื่อเพื่อที่จะทำศาลา
อืม
นะแค่นั้น
อ๋ออ่ะ ก็ น่าจะถามรบกวนหลวงพี่ประมาณนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวก็เราก็จะขึ้นไปอนุญาตขออนุญาตไปขึ้นไปดูข้างบนสักหน่อยหนึ่ง
ได้ได้
แล้วก็จะไปดูตรงที่เป็น เป็นถ้ำสมบัติอีกรอบหนึ่งนะครับผมถ้ำฤาษีสมบัตินะครับ ไปดูรอบหนึ่งแล้วก็ประมาณนี้โอเคงั้นผมก็ลาหลวงพี่เลยแล้วกันครับผม
อ่าสาธุ
หลวงพี่คงไม่พาขึ้นไปหรอกมั้ง
ฮะ
<laughs> หลวงพี่คงไม่พาขึ้นไปวันนี้หรอกมั้ง
พักก่อนวันนี้เหนื่อย
<laughs> ครับโอเคโอเค
สาธุสาธุอาเจริญพร